ถ้าคุณอยากมี Passive Income หรือทำกำไรในตลาด Forex และได้ผลตอบแทนที่มั่นคงไร้โอกาสล้างพอร์ต คุณต้องดูคลิปนี้ให้จบค่ะ คุณเคยได้ยินคำว่า Carry Trade ไหมคะ Carry Trade เป็นกลยุทธ์เกี่ยวกับการนำเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำไปลงทุนในที่ที่ให้ผลตอบแทนสูงกว่า ซึ่งกลยุทธ์ Carry Trade นะคะ ก็เป็นที่รู้จักกันทั่วโลก ไม่ใช่เรื่องของการหลอกลวงหรือว่าแชร์ลูกโซ่แต่อย่างใด การทำกำไรแบบ Carry Trade ในตลาดการเงินทั่วไปนะคะ Hunter ขอยกตัวอย่างแบบง่ายๆเลย หากเพื่อนๆเนี่ยไปกู้เงินธนาคาร 1,000 บาท โดยมีอัตราดอกเบี้ยที่จะต้องจ่ายเดือนละ 3% และนำเงินกู้ 1,000 บาทนี้นะคะ ไปลงทุนในธนาคารที่ 2 โดยจะได้เงินปันผลเดือนละ 6% เมื่อครบระยะเวลา 1 เดือน เพื่อนๆก็แค่นำกำไร 6% ไปจ่ายดอกเบี้ยกับธนาคารที่ 1 3% ดังนั้นเพื่อนๆจะเหลือกำไร 3% จากธนาคารที่ 2 และถ้าหากต้องการปิดหนี้นี้นะคะ ก็เพียงแค่ถอนเงินจากธนาคารที่ 2 และนำไปปิดวงเงินในธนาคารที่ 1 เท่านี้เลยค่ะ หรือการแลกเปลี่ยนซื้อขายคู่สกุลเงินที่เราเรียกกันว่า Forex นักลงทุนจะเข้าไปทำกำไรจากการซื้อและขายคู่สกุลเงินจากการคาดเดาค่ะ เช่น Hunter เลือกคู่สกุลเงินมา 1 คู่ โดยให้ยูโรเป็นสกุลเงินหลักและ USD เป็นสกุลเงินรอง หากว่า Hunter คาดการณ์ว่าเงินยูโรจะแข็งค่า หรือมีมูลค่าสูงขึ้นเมื่อเทียบกับเงิน USD Hunter จะทำการกดคำสั่งซื้อค่ะ หรือถ้าหากว่า Hunter คาดการณ์ว่าเงินยูโรจะอ่อนค่า หรือมีมูลค่าลดลงเมื่อเทียบกับ USD Hunter จะกดคำสั่งขาย หากการคาดการณ์ของ Hunter ไปในทิศทางที่ถูกต้อง Hunter ก็จะสามารถทำกำไรได้นั่นเองค่ะ ซึ่งการคาดการณ์ของ Hunter ในแต่ละครั้งก็จะดูจากการวิเคราะห์กราฟ หรือว่าดูแนวโน้มเศรษฐกิจ นอกจากนี้ก็ยังมีปัจจัยอื่นๆ อีกมากมายค่ะ ส่วนใครที่ยังไม่รู้ว่า Forex คืออะไร ก็สามารถไปดูได้ใน EP ที่ 3 ของช่อง Money Hunter ได้เลยค่ะ ฟังมาถึงตอนนี้แล้วคงสงสัยใช่ไหมคะ ว่าการทำกำไรแบบ Carry Trade เนี่ยสามารถทำในตลาด Forex ได้ยังไง การทำกำไรแบบ Carry Trade ในตลาด Forex นั้นจะสามารถทำกำไรได้จากค่า swap หรือว่าดอกเบี้ยนั่นเองค่ะ ซึ่งวิธีการก็คือเราจะเปิด 2 บัญชีในคู่เงินเดียวกัน โดยบัญชีแรกเป็นบัญชี swap บวก และบัญชีที่ 2 เป็นบัญชี no swap หลังจากนั้นเราจะเข้าไปทำการเทรดหรือซื้อขายทั้ง 2 บัญชีในทิศทางตรงกันข้ามแบบพร้อมๆกันเพื่อรักษาสมดุลของเงินต้น ส่วนการทำกำไรเราได้จากค่า swap บวกที่ถือออเดอร์ข้ามคืน หรือว่า overnight interest ในตลาด forex นั่นเองค่ะ แต่ทุกอย่างมีข้อดีก็ย่อมมีข้อเสียใช่ไหมล่ะคะ ข้อดีในการทำเทคนิคนี้นั่นก็คือ 1. ลดความเสี่ยงในกรณีที่เราเข้าไปเทรดหรือว่าซื้อขายด้วยตัวเอง 2. ไม่ต้องเฝ้าหน้าจออยู่ตลอดเวลา 3. สามารถสร้างรายได้แบบ Passive Income ส่วนข้อเสียคงหนีไม่พ้นในเรื่องของโบรกเกอร์ที่น่าเชื่อถือนั่นเองค่ะ ซึ่งโบรกเกอร์ส่วนใหญ่ที่สามารถทำเทคนิค Carry Trade นี้ได้นะคะ จะต้องมีเครื่องมือที่ดี และที่สำคัญจะต้องมีใบอนุญาตในการจัดตั้งเป็นโบรกเกอร์อย่างถูกต้องด้วยนั่นเองค่ะสุดท้ายนี้สำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่อยากจะสร้าง Passive Income ให้ตัวเอง ก็สามารถนำข้อมูลที่ Hunter นำมาเสนอในคลิปนี้ไปศึกษาต่อได้เลยนะคะสำหรับ EP นี้ตะวันใกล้ตกดินแล้ว Hunter ต้องขอตัวลาไปก่อน และ EP หน้า Hunter จะเอาความรู้ด้านการเงินเรื่องอะไรมาเล่าให้ฟังอีก อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ แล้วพบกันทุกวันศุกร์เวลาเที่ยงครึ่งสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ